อ่ะแล้วเราก็คลิกที่ตัวเพื่อนเลยนะ แล้วก็ส่งแฮมเบอร์เกอร์ให้เพื่อนไป ดูซิว่าคนสวยอ่าคนสวยรับแล้ว เย่เอาโดดพร้อมกันเลย คุณครับเงินครับ
So he's been looking for somebody who could save him instead of searching inside for what they gave him. A
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ใน Brookhaven อีกแล้วนะ และเราก็มาแต่งตัวเป็น Grab นั่นเองหรือว่าคนส่งอาหาร ภารกิจในวันนี้ของเราก็คือ เราจะมาทำการส่งอาหารนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการส่งพิซซ่า หรือว่าแฮมเบอร์เกอร์ หรือแม้กระทั่งไอติม เราก็ส่งนะทุกคนเราส่งหมดทุกอย่าง เพราะว่าเราคือพนักงานส่งอาหารนั่นเอง เอาแหละวันนี้นะ เราก็จะไปทำการส่งอาหารตามบ้านเพื่อนดีกว่านะ มาดูกันว่าภารกิจของเราจะเป็นยังไงนะทุกคน แต่ที่สำคัญคือไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เรายังเป็นคนส่งอาหารสุดหล่อด้วยนะคะนี่เป็นไงพอถอดหมวกออกมา เราดูหล่อมากเลยนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าสาวๆในเมืองนี้ จะสั่งอาหารกับเราเยอะแค่ไหนอะใส่หมวกไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยมาเฉลยทีหลังว่าเราหล่อนั่นเอง อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องเอามอเตอร์ไซค์ออกมาก่อนดีกว่า แต่พี่นิวว่าเอาคันนี้ออกมาดีกว่านะทุกคนนี่เป็นไง เขียวนะคะ เขียวเหมือนเสื้อเราเลยทุกคน แล้วเราก็ขับรถคันนี้แหละไปส่งอาหารนั่นเองนะคะ ไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปส่งอาหารตามบ้านเพื่อน ไปดูกันนะคะว่าเขาจะยอมรับอาหารที่เราส่งหรือเปล่า มาเจอบ้านหลังแรกนะคะอ่ามาดูกันว่าบ้านหลังแรกหลังนี้ มีคนอยู่หรือเปล่าเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ เดี๋ยวนะ เราขอเอาเป็นเอ่อพิซซ่าแล้วกันนะ เอาพิซซ่ามาส่งเขาแล้วกันมาดีจ้า เอ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ อะไรเนี่ยแป๊บนึงไอตัวดำๆแป๊บนึงนะว้ายนี่อะไรเนี่ยตัวดำๆน่ากลัวมากเลย สงสัยว่าไม่ใช่เจ้าของบ้านแน่เลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 นายนายจะเอารถเราไปไหน รถเรา รถเรา เดี๋ยวขอรถเราคืนมาก่อนนะฮะ โอ้โห บ้าบอจริง ๆ เลยเนี่ย เอารถเราไปทำไมเนี่ย อ่ะ แล้วดูมีการมานั่งซ้อนท้ายเราด้วยนะคะ แล้วเขาทักทายเราว่า โย่ Grab <laughs> เขารู้ด้วยนะคะว่าเราเนี่ยเป็นคนส่งอาหารนั่นเองนะคะ ในขณะที่ผู้หญิงคนนี้นะคะก็ทักเราว่าเราเนี่ยอ่าเป็น Grab Food นะเห็นไหมผู้หญิงคนนี้ยังทักว่าเราเป็น Grab Food เลยนะคะ อ่ะเราเอาพิซซ่ามาส่ง เฮ้ย you เธอผู้หญิงคนนี้เนี่ยเอาพิซซ่าไหมเราพิซซ่ามาส่งเธอนะ เฮ้ยเธอ เอาพิซซ่าไหมจ๊ะ ว้าว <laughs> แสดงว่าคนในเมือง Brookhaven นะคะก็รู้จัก Grab Food นะอ๋ออย่างว่านะว่า Grab Food เขาดังนะคะ ต่อไปเรามาส่งอาหารที่บ้านหลังนี้แล้วกันนะ ส่งเป็นเอ่อแฮมเบอร์เกอร์แล้วกันนะจ๊ะ ขอกดติ๊งตองหน่อยละกันนะ อยู่หรือเปล่าเนี่ย เอาแฮมเบอร์เกอร์มาส่งครับ สวัสดีครับคุณครับ ผมเอาแฮมเบอร์เกอร์มาส่งคุณครับ แล้วคราวนี้พี่นิวก็บอกว่า เออผมเอาแฮมเบอร์เกอร์มาส่งครับ อ่า เอาไหมครับ คุณกินแฮมเบอร์เกอร์ไหมครับ ผมให้ครับ เราก็คลิกไปที่ตัวเพื่อนเลยนะ แล้วเราก็ให้แฮมเบอร์เกอร์กับเพื่อนไป ดูซิว่าเพื่อนเราจะรับแฮมเบอร์เกอร์ไปหรือเปล่านะ เอ้า อ้า อ่า คุณครับคุณผมเอาแฮมเบอร์เกอร์มาส่งคุณนะครับอ่าแล้วแกก็กลายเป็นตัวเตี้ยเลยนะเนี่ยเดี๋ยวขอกลับไปที่บ้านหลังนั้นก่อนดีกว่านะทำไมอ่ะทำไมต้องแบนแก๊ปด้วยอ่ะโอ้โหหรือว่าเราต้องทำการถอดหมวกกันน็อกเพื่อเราถึงจะเห็นหน้าตาอันหล่อเหลาของเราอ่ะโอเคถอดหมวกกันน็อกแล้วคุณครับสวัสดีครับคุณครับเออไม่ทราบว่าคุณต้องการอาหารไหมครับผมเอาอาหารมาส่งให้คุณนะครับคุณเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าคุณครับคุณอย่าเพิ่งวิ่งเข้าไปในบ้านสิครับเออไม่รู้ว่าตอนนี้เพื่อนเรากำลังเล่นประตูอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็ไม่ยอมออกมาสักทีนะนั่นเออเราขอเข้าไปแล้วกันนะอ่ะคุณครับผมขอเข้ามาแล้วกันนะแล้วเราก็คลิกที่ตัวเพื่อนเลยนะคะจะไปไหนแล้วเนี่ยจะวิ่งไปไหนอ่ะแล้วเราก็ให้อาหารกับเพื่อนไปดูนะว่าเพื่อนจะรับอาหารจากเราไปหรือเปล่านะจะบอกว่าสิ่งนี้เฮ้ยรับไปแล้วนะโอ้ผมดีใจมากเลยครับที่คุณยอมรับอาหารจากผมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณตัวเล็กและหลังจากนั้นเราก็ขอเงินเพื่อนนะคะเพราะว่าเพื่อนเรารับอาหารไปแล้วนะคะดูนะคะว่าเพื่อนจะให้เงินเราไหมเอาเดี๋ยวนะแป๊บนึงคนนี้เป็นใครเนี่ย ทำไมท่าให้เงินเป็นแบบนี้เดี๋ยว <laughs> ทำไมทำไมท่าให้เงินต้องเป็นแบบนั้นด้วยอ๋อขอบคุณมากเลยนะครับที่คุณให้เงินผมนะครับต่อไปเรามาส่งอาหารที่โรงแรมแห่งนี้ดีกว่านะคะก็นั่นแหละค่ะมีคนยืนอยู่ข้างในสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมเอาพิซซ่ามาส่งครับสวัสดีครับเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะฮัลโหลคุณครับผมเอาพิซซ่ามาส่งนะครับโอ้โหดูหน้าตาเพื่อนเราไปโกรธใครมาเนี่ยแล้วตอนนี้เพื่อนเราก็ออกมาจากบ้านเรานะคะโอเคแล้วก็คลิกที่ตัวเพื่อนแล้วก็ให้พิซซ่าเพื่อนไปนะคะอุ้ยเดี๋ยวนะยังไม่ทันให้พิซซ่าเลยเพื่อนเราให้เงินมาแล้วนะคะโอ้ขอบคุณมากเลยแล้วนายเอาพิซซ่าไปหรือยังแต่หน้าตานายโหดมากเลยนะเนี่ยนายไปโกรธใครมาหรือเปล่าอ้าวแล้วเพื่อนเราก็เข้าบ้านไปแล้วนะคะอ้าวโอเคขอบคุณมากเลยนะเพื่อนนะอ่ะแล้วเพื่อนก็ล็อกบ้านเรียบร้อยอ่ะดูสิหน้าตาเหมือนไปโกรธใครมาเลยอะสวัสดีครับสวัสดีครับผมเอาเอ่อเบอร์เกอร์มาส่งนะครับโอ้มาเป็นคู่แม่ลูกเลยนะเนี่ยทำไมพวกคุณดูดีจังเลยอะทำไมคุณแม่กับคุณลูกหน้าตาเหมือนกันขนาดนี้แล้วคราวนี้นะพี่นิวก็บอกว่าพี่นิวนะเอาแฮมเบอร์เกอร์มาส่งนะคะ Delivery Hamburger ให้ you ผมเอาแฮมเบอร์เกอร์มาส่งนะครับคุณไม่สนใจหน่อยหรอครับคุณผู้หญิงครับผมเอาแฮมเบอร์เกอร์มาส่งคุณนะครับอ้าวแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านแล้วหรือว่าเขาไม่ชอบกินแฮมเบอร์เกอร์งั้นเหรอต่อไปมาที่บ้านหลังนี้กันดีกว่านะอ่าบ้านล็อกเหมือนเดิมมีคนอยู่หรือเปล่าอุ้ยมีคนอยู่ด้วยสวัสดีครับผมเอาพิซซ่ามาส่งคุณนะครับสวัสดีครับอ่าแล้วก็คลิกที่ตัวเพื่อนแล้วก็ส่งพิซซ่าไปเลยดูว่าเพื่อนเราจะรับหรือเปล่านะคะจะบอกว่าเพื่อนเรารับไปแล้วนะคะแล้วนายก็ต้องให้เงินเราด้วยนะเราพิซซ่ามาส่งนายแล้วเขาบอกขอบคุณเราด้วยนะคะแล้วเขาก็ให้เงินเรามาด้วยโยโฮขอบคุณมากเลยเพื่อนและเราก็ได้เงินจากการส่งอาหารมาอีกแล้วนะทุกคนเราจะรวยแล้วเราจะรวยแล้วรวยแจกตังแจกตังเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนอ่ะเก็บตังก่อนเก็บตังก่อนอ่ะไปบ้านหลังต่อไปกันดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณครับคุณเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้หรือเปล่าครับสวัสดีครับอ้าวเดี๋ยวคุณครับคุณคุณคือผมยังไม่ทำทำอะไรคุณเลยนะครับ ผมยังไม่ทันพูดอะไรเลยคุณแบนผมซะแล้วสวัสดีครับคุณเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าครับโอ้สงสัยว่าคงใช่แหละว้าวนี่คุณคุณทำอะไรทำไมฟันคุณเป็นแบบนั้นน่ะนี่คุณไปดัดฟันมาหรือเปล่าครับฟันคุณเท่มากเลยนะครับอ่าแล้วเราก็ส่งอาหารให้กับเพื่อนไปนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยดูนะว่าเขาจะรับไปหรือเปล่านะคะเออคุณครับคุณรับอาหารผมไปสิครับคุณครับเอ้าคุณครับใครครับนั่นอ๋อคนนี้ไม่ใช่เจ้าของบ้านนะคนนี้เป็นเจ้าของบ้านนั่นแบนเราไปแล้วนะคะเอาอะไรกันครับเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับคุณคุณสวยอ้าวสวัสดีครับโอ้คุณสวยจริงๆนะครับเนี่ยสวัสดีครับคือว่าผมเอาแฮมเบอร์เกอร์มาส่งคุณนะครับอ่ะแล้วเราก็คลิกที่ตัวเพื่อนเลยนะแล้วก็ส่งแฮมเบอร์เกอร์ให้เพื่อนไปดูซิว่าคนสวยอ่าคนสวยรับแล้วเย่เอาโดดพร้อมกันเลยคุณครับเงินครับคุณครับผมเงินครับ <laughs> โอ้พอได้แฮมเบอร์เกอร์แล้วก็วิ่งเข้าบ้านเลยนะเนี่ยผมขอเงินได้ไหมครับคุณครับแล้วคราวนี้อ่าแล้วเขาก็ให้เงินเรามาด้วยนะคะว้าวขอบคุณมากเลยครับคุณคือน่ารักมากๆเลยนะครับขอบคุณมากเลยเรากระโดดพร้อมกันอีกแล้วนะครับสงสัยว่าเราเป็นเนื้อคู่กันแล้วเธอก็เข้าบ้านไปแล้วเธอก็ล็อกบ้านสงสัยว่าเธอกลัวเรานะเนี่ยเออคุณครับขอบคุณมากเลยนะครับอะไรของเธอเนี่ยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออก <laughs> เออผมไปก่อนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณคุณสวยคุณคุณสวยครับอย่าลืมทานแฮมเบอร์เกอร์นะครับโอเคเดี๋ยวฉันจะทานให้หมดเลยนายนี่หล่อจริงนะเนี่ยช่างเป็น GrabFood ที่หล่อมากเลยอะมีคนชมเราว่าหล่อแล้วหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> คุณคนสวยครับคุณเอาพิซซ่าไหมอ่ะผมให้คุณเลยนะครับนี่ค่ะแล้วก็คลิกพิซซ่าให้คุณเลยฟ้าบดูนะคะว่าคุณคนสวยคนนี้จะรับพิซซ่าไปหรือเปล่านะคุณจะไม่รับพิซซ่าผมหน่อยเหรอครับสวัสดีครับคุณครับคุณรับพิซซ่าผมไหมครับอ่ะผมคลิกที่ตัวคุณนะครับหวังว่าคุณคงจะรับพิซซ่าผมนะครับคุณรับไหมครับคุณครับพิซซ่าผมนะครับอ๋อไม่รับหรอครับเออสงสัยว่าเขาไม่หิวพิซซ่าเนาะเออไม่มีใครอยากกินพิซซ่าเลยเหรอครับแถวนี้สวัสดีครับคุณครับคุณอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวใครเป็นไรเนี่ยโอ้ my god นี่คุณเป็นอะไรครับคุณโดนรถชนเหรอครับนั่นไม่นะคุณครับคุณโอ้คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้ไม่นะคุณครับคุณเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปกินนะครับไปครับคุณครับรับแฮมเบอร์เกอร์ผมด้วยครับอู้เขารับด้วยด้วยขอบคุณมากเลยนะครับที่รับแฮมเบอร์เกอร์ผมผมขอให้คนที่นอนอยู่ตรงนี้รอดชีวิตนะครับเออผมไปก่อนนะครับผมไม่เอาเงินจากคุณก็ได้ถือว่าผมสงสารคุณผมไปแล้วนะครับเออว่าไงครับอ๋อรู้สึกว่าเขาเอาเงินมาให้เราด้วยนะครับเนี่ยอ๋อคือว่าขอบคุณมากเลยนะครับแม่ขอบคุณนะที่เอาเงินมาให้ผมอ้าวเขาไปกันแล้วนะครับสวัสดีครับสาวๆสวัสดีครับสวัสดีครับผมผมเอาอาหารมาส่งนะครับอ่ะแล้วก็คลิกที่ตัวเพื่อนเลยนะแล้วก็ให้อาหารเขาไปฟึบดูนะคะว่าเขาจะรับไหมแต่หน้าตาก็ไม่ค่อยจะรับแขกเท่าไหร่เออเหมือนกับว่าจะไม่รับนะเนี่ยนี่พวกคุณไม่หิวข้าวกันเลยเหรอครับผมเอาอาหารมาส่งนะครับเนี่ยคุณครับเอาสงสัยว่าไม่หิวข้าวกันคุณครับคุณครับคุณคนนั้นน่ะเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าเนี่ยโอ้รู้สึกว่าน่าจะเป็นเจ้าของบ้านนะเพราะว่าผมก็เหมือนชุดก็เหมือนคุณครับคุณครับคุณครับมารับอาหารก่อนครับคุณครับมารับอาหารก่อนครับรู้สึกว่าเธอเดินมาแล้วนะเธอเดินมาแล้วเธอจะมาเอาอาหารจากเราหรือเปล่าคุณครับคุณครับคุณเปิดประตูออกมาก่อนได้ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่เปิดประตูออกมา ผมส่งอาหารให้คุณไม่ได้นะครับ คุณครับ รู้สึกว่าเธอเดินเข้าไปในบ้านแล้วนะ แล้วเธอก็ไม่สนใจอาหารที่เราเอามาส่งด้วย ก็ละค่ะวันนี้นะคะพี่นิวก็ได้มาทำภารกิจแต่งตัวเป็น Grab Food นะหรือว่าพนักงานส่งอาหารนั่นเอง จะบอกว่าสนุกมากเลยนะคะ ก็มีทั้งเพื่อนที่ยอมรับอาหารเราไป แล้วก็ให้เงินเรามาด้วย แต่ก็จะมีบางคนนะคะที่ไม่ยอมรับอาหารเรา แถมแบนเราอีกต่างหากอ่ะไม่เป็นไรนะ วันนี้เราก็ได้มาแต่งตัวเป็นพนักงานส่งอาหารสุดหล่อนะทุกคน ก็ถือว่าวันนี้ภารกิจของเราก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ในครั้งหน้าจะมาทำภารกิจอะไร คอมเมนต์บอกกันได้ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนนะ บ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บวันนี้ลาไปด้วยพนักงาน Grab Food สุดหล่อนะจ๊ะ เออคุณครับคุณคุณเอ้ยคนคนนี้นี่นา คุณครับ คุณออกมาจากนอกบ้านแล้วเหรอ อ่ะ แล้วก็คลิกไปที่ตัวเพื่อนเลยนะ ดูนะว่าเพื่อนจะรับอาหารเราไปหรือเปล่านะ คุณครับ ผมเอาอาหารมาให้คุณนะครับ เฮ้ย รับแล้ว โอ้โหขอบคุณคุณมากเลยนะครับ คุณครับ คุณ คุณต้องให้เงินผมด้วยนะครับ คุณครับ คุณครับ เงินครับ คุณยังไม่จ่ายเงินเลยนะครับ คุณเงินนะครับ เงิน คุณครับ เงินครับ คุณ เอาล็อกบ้านแล้วด้วย คุณจะไม่จ่ายค่าอาหารหรอครับ คุณอ้าววิ่งเข้าบ้านไปแล้ว พร้อมกับกล่องอาหาร อ้าว รู้สึกว่ามีผู้ชายคนนี้เอาเงินมาให้เราด้วยนะอ๋อขอบคุณมากเลยนะครับ แต่ว่าคุณไม่ได้สั่งอาหารนี่ครับ ผู้หญิงคนนี้สั่งอาหาร แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมจ่ายเงิน คุณครับ เงินครับ
Got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got their attention. I leave an impression.